วันนี้นะครับไดโนเสาร์มาเต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่ใช่สิ มันมีตัวอื่นด้วยนะครับ มีตัวอะไรมาดูกันเลย นี่ เฮ้ย เจอหอยด้วยนะครับ นี่นี่นี่ อันนี้เขาเรียกว่า elephant big elephant นี่ นี่นะครับ elephant อันนี้ก็ baby elephant ไหนเราใช้มุมกว้างดีกว่า นี่ big elephant นี่ baby elephant ต่อไป Triceratops Orange Triceratops ว้าว Triceratops สวยมาก ต่อไปนี่ Orange elephant ว้าว มีไฟด้วยครับดูสิ สวยมาก ๆ เลย อืมโหมันวิ่งเก่งมากเจ้าตัวนี้ ว้าว เจ้านี่ก็คือเจ้ากอริลลานะครับ เป็นเจ้ากอริลลาโอ้ย อย่าไปไหน อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเปียกน้ำ นี่เจ้ากอริลลานะครับ ตามันก็เป็นสีเขียว ปากมันก็เป็นสีแดง ดูตัวไหนต่อไปดี นี่ dog เจ้าสุนัขสีเหลือง yellow dog มันค่อนข้างจะซนนิดหน่อยนะครับ นี่ต่อไปนี่เจ้า zebra ม้าลายนะครับ เป็น green zebra เป็นไงครับ เจ้าม้าลายมาแล้ว ม้าลายติงตังนะครับ นี่ดีกว่าไทแรนโนซอรัสนะครับ เป็นเจ้าไดโนเสาร์นะครับ กินเนื้อนะครับ หลายๆคนก็ต้องรู้จักกับสายพันธุ์นี้ เพราะเป็นเป็นสายพันธุ์หลักๆ ที่ใครๆก็ต้องรู้จักกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ bye bye